สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบียอีกเช่นเดิมนะครับ ISUZU คลองสิบธัญบุรีครับ เดี๋ยววันนี้เซเบียจะพามารับชมรถสวยๆอีกแล้วนะครับหนึ่งคันข้างหลังคันนี้นะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมความสวยงามรถด้านหลังคันนี้ได้เลยครับผม สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซเบียกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ราคาค่าตัวรวมสีบรอนซ์เงินแล้วอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทครับลูกค้า มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีเลยนะครับ สีบรอนซ์เงิน สีเทา สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็ได้มาเป็นกระจังหน้าสีเงานะครับ มีเขี้ยวแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ สามารถปรับไฟสูงต่ำได้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วในรุ่นเกรด แอล ดี เอ ยกสูงนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า สอง ชั้นแบบในรูปเลยนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็ตัวสูงเนี่ยก็จะมีในตัวของโลโก้ Highlander มาให้นะครับ แล้วก็ ไฟ ที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี นะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ในเกรดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ใช้คล้ายๆก้านล้อก้านใบพัดนะครับ ก็เวลาวิ่งก็จะสวยงามนะครับ ตัวนี้มีบันไดข้างมาให้แล้วนะครับ ลูกค้า แล้วก็ตัวมือจับจะเป็นโครเมียมมาให้นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างครับผม สำหรับด้านหลังนะครับ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แบบนี้เลยสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวเปิดมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องมองถอยมาให้จากโรงงาน มีกันชนท้ายมาให้นะครับ ออกรถกับเซเบียนะครับ แถมระบบล็อกฝาท้ายให้ทุกคันเลยนะครับ ถ้าบอกว่าติดตามมาจากคลิปนี้นะครับ แถมกระบะ liner ให้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าไม่เอาเป็นกระบะ liner เนี่ยสามารถทำมาเป็นส่วนลดได้นะครับ เป็นส่วนลดเงินดาวน์ได้เลย ก็ใช้ เงินดาวน์น้อยลงนะครับ เดี๋ยวเซเบียพาไปชมด้านในกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับด้านในนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยนะครับ multifunction เนาะสามารถควบคุมปรับโหมดวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอระบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ลูกค้า สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับ มีแอร์ ปรับตัวอุณหภูมินะครับ ความเย็นนะครับ มีให้เนาะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ มาอยู่แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวเบาะตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังก็สามารถ ทักมาคุยกันได้นะครับ เซเบียจัดให้ตาม สเปคที่ลูกค้าต้องการเลยอยากได้ใส่ล้อจัดทรงแบบไหนอะไรทักมาคุยกันนะครับ สำหรับกุญแจตัวนี้นะครับ ให้เป็นกุญแจรีโมททั้งสองดอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ แคปนะครับ สามารถเปิดแคปได้ได้กว้างขวางนะครับ สามารถนั่งได้สบายมากเลย อืม นี่นะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถทักมาคุยกันหรือว่าโทรมาสอบถามกับเซล Beer โดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับ สายด่วนนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางทางแฟนเพจครับลูกค้า Isuzu คลองสิบปทุมธานีเซล Beer นะครับ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางทาง เอ่อ YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer นะครับ ก็จะขึ้นหน้าฟีดเลยเซล Beer มาอัปเดตรถให้ทุกอาทิตย์เลย สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซล Beer ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับลูกค้าเอ่อเป็น TikTok นะครับ ช่องเบียร์กระบะซิ่งนะครับ พิมพ์พิมพ์ไปก็จะขึ้นเลยนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตาม เซเบียเนี่ยอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญรถหรือว่าต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้มีค่างวดให้พร้อมเลยนะครับ หรือว่าจะให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไง สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางทาง Google ก็ได้ครับลูกค้าพิมพ์ ใน Google Map ก็ได้ครับ Isuzu คลองสิบธัญบุรีปทุมธานีนะครับ ก็จะขึ้นเป็น Google ของเซล Beer นะครับ สามารถโทรเข้าสู่บริการหรือว่าสอบถามแคมเปญรถใหม่ก็ทักมาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย